ไม่หายใจแล้วขั้นตอนต่อไปแล้วก็
heart rate น้อยกว่า100
heart rate น้อยกว่า100
Heart rate นี่เขาจับยังไงเวลาฟังเนี่ยเขาฟัง
6 วิ
6 วิคูณ 10
พี่ให้90ก็แล้วกัน9 9
90
90 เป็น90
ก็เนี่ยนะคะ
แต่ที่นาทีแรกเนี่ยเขาให้อยู่ที่เท่าไหร่ดูในชีทลูก
65 60 ถึง 65
พี่ให้50 ใช้เคสที่เทอมทำ PPV
ทำ PPV นะคะ ก็นั้นต้องดูนั่นก่อนนะ เช็คอันนั้นก่อนวางแมสให้คล่องดูนี่นะคะ
ดูลักษณะการวางมือ CE
จับท่า
ดูมือดูอะไร
จะใส่คิ้วทันทีกรณีเดียวเท่านั้นคือว่าทารกมี
แม่เขาจะหนุนคอ
คอ
หนุนคอหนึ่ง
จับให้มันถนัดนะคะ แล้วก็แมสไม่เข้า แต่เราต้องเลือกขนาดให้ไอ้นั้นนะคะ ให้กับอันนั้นพอดีนะของพี่สูงเขาใช้อยู่นะคะ
ถ้าไม่ได้กรุณาเอาคิ้วออกไปก่อนแล้วมา PPV ถ้าเราเป็นพยาบาล
ถ้าเป็นพวกฝรั่งนี่เขาจะเอียงอย่างเงี้ยฝรั่งที่เขาติ๊กท่านะท่าก็ต้องสวยยืนก็ต้องตรง เอียงมาทางนี้
เขาใส่ได้ไหมเขาก็จะต้องใส่ไม่ได้
ท่าที่ยืนของ nurse แต่ละท่านี่สำคัญนะเวลาเราเข้าหาคนไข้ motion การยืนของเราเนาะ บีบ2 3นะคะบีบ
บีบ2 3บีบ2 3
30 วินาทีผ่านไปนะคะก็มีการ
ประเมิน
ประเมิน heart rate
สีผิวเอ้ยดู heart rate หายใจใช่ไหมคะดู heart rate หายใจคำว่าประเมินนี่ก็คือดูสามอย่าง heart rate หายใจแล้วก็ pulse oximeter ที่เราติดไว้เนาะสามอย่างทุกครั้งเลยที่พี่พูดคำว่าประเมินนี่ก็คือ
heart rate
หัวใจหายใจแล้วก็ sat
Sat
แต่ในกรณีไม่มี sat ก็คือดูสีผิวแบบเดิมของเราคือดูสีผิวทุกครั้งเลยที่เขาพูดคำว่าประเมินเนี่ยนะคะ
heart rate
ตอนนี้ heart rate 9เหมือนเดิมค่ะ9แล้วก็desat เหมือนเดิมค่ะทำอะไรคะทำมิสเตอร์
มิสเตอร์โซภา
เช็คยังไงคะ
มิสเตอร์โสภาทำอะไรบ้าง
หลุดเลื่อน
ปรับท่าใหม่
ผิดตำแหน่ง
เอาแมสใส่ก่อน
ให้เดี๋ยวนี้เขา
อ้วนหน่อยนะคะ
บีบ2 3นี่บีบไปแล้วบีบไป10 ครั้งประเมินประเมินนี่ก็ต้อง
ฟัง
ฟัง heart rate มาเดี๋ยวพี่ทำท่าประเมินให้มาอีกคนนี้มา
ปกติจะเป็น
มาช่วย
เป็นคนที่บีบอ่ะช่วยกัน
มาประเมินประเมินประเมิน พิมพ์ลงไปเลข9เหมือนเดิมนะคะ9เหมือนเดิมนะคะ heart rate ไฮ heart rate นี่9มันก็จะเป็น 90 ใช่ไหมคะ
90ค่ะ
แต่เราบีบนี่คือบีบ2 3อยู่ทำ PPV อยู่ แล้วก็ DZ เนี่ย ผ่านมาอีกพี่ให้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ยังไม่ถึงนะคะ ให้6ให้65 65แล้วก็ยังไม่โอ
Chest move ดีไหมคะ Chest move ดีไหม
ดีบอกล้อง
ดี คราวนี้เราก็ทำมิสเตอร์โสภา
เอาเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามันนั้นแมสอันนั้นไหมมิสเตอร์โสภามีอะไรบ้างคะ
เปิดดูเปิดดูช่วยกันดูไปช้า
พี่ตาเช็คนะคะแมสครอบไหม
Open mouth
Mouth เอา clear fusion ดีไหม
Increase pressure
pressure เวลาเราใช้ใน chest pressure ก็คือการบีบนี่ลูกบีบลงไปแล้วมี chest มี movement ส่วนใหญ่เราจะ สมัยก่อนนี่เขาจะเปิดบีบแรงเขาจะใช้ 40 แต่เดี๋ยวนี้ใน newborn นี่เขาจะเริ่มที่ 18 ถึง 22 ก็คือบีบครึ่งเดียวจากที่เราเคยบีบ ดูแค่ chest movement ดูแค่ chest เคลื่อน นะคะ ถ้าแรงบีบความดันไม่พอแล้วก็เพิ่ม ก็จะบีบ บีบ 2 3บีบ2 3
บีบ2 3บีบ2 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 3
ประเมินนะคะบีบไป10
ปกติจะไม่บีบแรงขนาดนี้นะคะพอดีมัน Ambu มันเนี่ย
แล้วก็ประเมินก็คือดู heart rate ดูหายใจ
ดูออกซิเจน sat
desat ถูกไหมคะทีนี้หลังจากเราดู คนไข้ก็ยังมี desat อยู่ก็ทำมิสเตอร์โสภา
มิสเตอร์โสภา
มิสเตอร์โสภาแล้วก็ยัง ทำไป แล้วอีก
แมสท่า
30 วินาที
แมส
45 ถึง 60 วินาที
แมสท่าแล้วก็
เพราะว่าเพราะเราการให้มันยืดระยะเวลา
Suction open mouth แรงบีบ
แล้วก็เพิ่มเลย
แล้วก็ประเมินอีกหลังจากทำมิสเตอร์โสภาก็ประเมิน นะคะประเมินเสร็จ heart rate น้อยกว่า 60
60
60นะคะ
ใส่ tube
heart rate น้อยกว่า 60มี desat เหมือนเดิม
เช็ค
น้ำหนักตัวเด็กเท่าไหร่คะ คนนี้พี่หนา
3,000
3,000
สามเอา tube เบอร์อะไร
เบอร์
3.5
3.5ใส่ tube เลยนะ
แต่ tube เราต้องบอก ต้องเรียกคนช่วยนะคะ ต้องเรียกหมอมาด้วยเอา3.5ไป
ว่าน่าจะอันนี้นะก็
ไปนี่
ยายก็น่าจะอันนี้นะอันนั้น
กดหายใจให้สัมพันธ์กัน
ช่วยด้วยค่ะคนไข้ไม่หายใจค่ะให้เห็นแล้วก็ร้อยเอา
กด chest ก่อนแล้วก็ใส่ท่อถูกไหมคะแต่ขั้นตอนนี้จะต้องสัมพันธ์กัน
เอามือมา
นี่คือ 2011 เนี่ยก็คือไปด้วยกัน
ด้วยกัน
heart rate ต่ำกว่า 60 นี่ก็คือใส่ท่อช่วยหายใจ
ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วนะคะเอา test เลย
แยมขึ้น
ห นับสิคน
หนึ่งและ
และบีบและหนึ่งและ
สองและสาม
หนึ่งและสองและสามและบีบและ
หนึ่งและ
สองและสามและบีบและ
หนึ่งและสองและสามและบีบ
และหนึ่งและสองและสาม
จะนับไปหนึ่งและสอง
และสามและบีบและหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งและสองและสามและบีบและ
หนึ่งและสอง
ไม่นับและหนึ่งหนึ่งและ
หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสอง
สองและสามและบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบ
และบีบและสองและ
หนึ่งและสองและสามและบีบ
บีบแล้วก็และนำจังเริ่มหนึ่งใหม่
และหนึ่ง
และหนึ่งและสองและสาม
หนึ่ง
ทำไม
และสองและสามและสามและบีบ
หนึ่ง
และหนึ่งและสองและสามและบีบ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 และหนึ่งและสี่
เอาใหม่เอาตัวเองนับก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งนวดเอาหนึ่งหนึ่งและ
และสามหนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและสาม
ไม่ใช่สายอันนี้หรอ
หนึ่งและสองและสามและหนึ่งและสองและ
เวลาเขานับมันจะเป็นและหนึ่ง
หนึ่งและสอง
เขาต้องหนึ่งและ
หนึ่งและสองและสาม
หนึ่งและสองและสามและบีบและ
ใช้คำว่าบีบและด้วยมันถึงจะจบ
สองและสามบีบและหนึ่งเอาใหม่หนึ่งและสองและสามและ
และ
หนึ่งและสองและสามและบีบ
และหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่ง
และสองและสามและ
บีบกับและติดกัน
เออบีบแล้วก็และแล้วก็หนึ่ง
และตลอด
เอาไหม
และตลอดสาย
บีบและหนึ่ง
และสองและสามและบีบและ
และและและ
ง่ายเอง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกใจเย็น
หนึ่งและสอง
หนึ่งและสอง
และบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบและ
อันนี้นะคะเป็น
และสามและบีบและ
meconium aspirate นะคะ
บีบเองพี่ตาจะบีบเองตัวเอง
อันนี้ meconium
เออ
จะใช้ในกรณีที่เด็กมี thick meconium นะคะ
บีบและ
อันนี้คือสาย suction นะคะ อันนี้ก็คือสาย suction นะคะ
และหนึ่งและประเมินประเมินลูก
จะเอาไหนอ่ะ
แต่เป็นคนประเมินเอง
นี่คือแมสนะคะน่ารักมากเลย
อันนี้แมส
ค่ะ
ไหนคะ
แมสนะคะ
ห้าอ้าวเช็ดต่อค่ะ
ใช้ตอนในการทำ PPV นะคะ
ไปด้วยค่ะ คนไข้ไม่หายอันนั้น
มาอีกตัวหนึ่ง
ให้ยาค่ะ
Umbilical cap ใส่ลง
เอานี้
10 นาฬิกา
มาคนนี้มาทางนี้ ถ้าใส่ umbilical cap คนนี้ต้องขึ้นมาทางนี้เอามา
ต่อหมื่นใช่ไหม
สมมติว่า
ค่ะ
และสองและสาม
และบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและสองและ
หนึ่งต่อหมื่น
ช้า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 ๆตัวเองช้ากว่านี้หนึ่งและสองและสามและบีบหนึ่งและสองและสามและบีบหนึ่งและสองและสามและบีบ
ให้เท่าไหร่ลูก
สามและบีบ
3 โล
และสามและบีบ
0.1 0.1
และสอง
มันสไลด์ 0.9
ช้ากว่านี้ตัวเองช้ากว่า
และ
หนึ่งและสองและสามและบีบ
และหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและสอง
3 กิโล
และบีบและ
3 กิโล
สองและสาม
ตัวเอง
และหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและสองและสาม
จะพูดทุกครั้งเนี่ย
0.1 0.3
ไม่ใช่ต้องรออะดรีนาลีนอย่างเดียวนะต้องมี
และสองและ
และสองและสามและบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและหนึ่ง
ฉีก
ช้าช้าหน่อยคนนี้เร็วไป
หนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบและหนึ่งและสองและสามและบีบและ
บีบอะไรคะ
บีบกระปุก
น่ารักอ่ะ อมพรมาทำอะไรคะ
เสนอหน้า
ถ่าย video ค่ะ
โอ้ย
เท่าไหร่คะ
แต่ตัวที่สอง
หก
เอาไปลง YouTube
เอา test ต่อสิกัน
หายเก้าซิวนี่เลย
ครั้งที่สอง
ค่ะอันที่จะไปออกกล้อง
อันนี้กรรไกรตัดผม
และบีบและหนึ่งและสองและสามและ
อ้าวมาเลยเอาฟังก่อน
ทำ PPV ไปอีก 30 วินา
กรรไกรตัดผม
เนี่ยบีบไปก่อนอย่าเพิ่งแบบว่าพอ heart rate ได้แล้วหยุดกดแล้วก็ไม่บีบต่อนะบีบต่อไป
แล้ว
วินาทีแล้วค่อยทำอย่างอื่นเนาะค่อยให้ออกซิเจน
หนึ่งและสองและสาม
ไหนไหม
หนึ่งและสองและสาม
ไม่ใช่ว่า on ท่อเสร็จแล้วไม่ทำอย่างอื่นเรื่องจริงนะก็ต้องใส่เครื่องใส่อะไร
ไม่ใช่จะเป็นคนบีบแต่ว่ามีวันจันทร์
เอามาใครจะเข้าเคสต่อเชิญค่ะ
สามคน
มา